ในตอนนี้สถานการณ์ผู้ลี้ภัยทั่วโลกนะคะ ก็มีบุคคลที่ถูกบังคับให้ออกจากบ้านเนี่ยสูงถึง 114 ล้านคนทั่วโลกเลย ซึ่งกว่าครึ่งนะคะคือพี่น้องชาวมุสลิมด้วยกันที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะเฉลิมฉลองเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงรอมฎอนได้แล้วสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงในหลาย ๆ ประเทศนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโครงการรอมฎอนนี้เพื่อพี่น้องในปีนี้ จึงเปิดรับเงินบริจาคทั้งรอมฎอนแล้วก็ทั้งซะกาตด้วยนะคะ เพื่อนำไปช่วยเหลือในด้านเงินสำรองเลี้ยงชีพให้กับพวกเขา เพื่อจะได้นำไปในการช่วยเหลือหรือว่าในการซื้ออาหารสำหรับทั้งครอบครัว แล้วก็จะทำให้เดือนอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาไม่เงียบเหงาจนเกินไปนะคะ เงินบริจาคที่ได้รับจากโครงการรอมฎอนนี้เพื่อพี่น้องนะคะ จะทำให้ UNHCR นำไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่เป็นชาวมุสลิมนะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลยเป้าหมายของเราคือต้องการที่จะนำเงินบริจาคซะกาตไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจำนวน 2 ล้านคนใน 23 ประเทศนะคะ เพื่อให้พวกเขามีน้ำดื่มที่สะอาด มีที่พักพิงที่ปลอดภัย แล้วก็มีอาหารในการที่จะให้เขาได้เฉลิมฉลองเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงรอมฎอนนี้ด้วยค่ะ